สวัสดีครับครับเช้านี้จะพามาดูว่าที่ฟาร์ม ไส้เดือน มีอะไรขายบ้างนะครับครับวันนี้จะมาเตรียมออเดอร์พอดีครับแล้วก็ จะมาดูกันว่าเราขายอะไรกันอยู่บ้างครับตอนนี้ครับ ครับเตรียมออเดอร์แรกวันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เบดดิ้งครับเบดดิ้งอันนี้แช่น้ำเรียบร้อยแล้วผมปล่อยน้ำทิ้งไว้แล้วครับรอให้มันแห้งปล่อยไว้วันนึงแล้วครับปล่อยให้มันแห้งไม่เปียกนะครับให้มีความหมาดๆนะครับนี่ครับเบดดิ้งแช่ไว้แล้ว อันนี้แช่ไว้ประมาณ 3-4 คืนแล้วครับ ครับอันนี้ก็เดี๋ยวปล่อยน้ำทิ้งไว้อยู่อีกวันหนึ่ง ครับแล้วนี่ก็มาตักขายครับวันนี้เบดดิ้ง เขาสั่งอยู่2กระสอบครับวันนี้ ไปลูกค้าซื้อไส้เดือนนี่นะครับ พอดีเขาไม่สะดวกแช่ เพราะเป็นบ้านเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ ก็เลย ซื้อที่นี่อยู่ประจำครับ ร้อยครับออเดอร์แรกวันนี้ครับเบดดิ้ง2กระสอบครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ20 กิโลนะครับนี่ครับนี่มันก็จะความชื้นประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ เบดดิ้ง20 กิโล20 กิโลอันนี้นะครับความสูงประมาณนี้ก็คือ จะอยู่ที่กระสอบละ100ครับอันนี้กระสอบละ100นะครับสำหรับเบดดิ้งพร้อมใช้งานต่อไปออเดอร์ที่2นะครับก็จะเป็นตัวอีก11 กิโลวันนี้ครับมี11 กิโลมี2เจ้า10 กิโลเจ้าหนึ่ง1 กิโลเจ้าหนึ่งผมจะเตรียมถุงไว้ใส่ก่อน อันนี้จะเป็น ขี้วัวครับเบดดิ้ง เตรียมไว้ใส่ ตัวไส้เดือนครับ ครับเตรียมถุงใส่เรียบร้อยครับสำหรับไส้เดือนถุงละ1 กิโลนะครับข้างในก็จะเตรียมใส่เบดดิ้งไว้ละใส่เบดดิ้งไว้รอนะครับไอ้นี่เดี๋ยวไปร่อนแล้วจับตัวมาใส่กัน กลับมาเตรียมออเดอร์ต่อไปกันเลยครับ ไส้เดือน10 กิโล นี่ไส้เดือนที่ร่อนมานะฮะ ผมก็จะเอามา แยกมันจะไปรวมไปข้างล่างครับแต่ผมจะเขย่าเขย่าให้แบบพวก ไอ้ เศษฟางพวกขี้ไส้เดือนที่ติดมาเนี่ยออกให้เยอะเพื่อจะได้ชั่งแต่ตัวมันไป นะครับ แต่ชั่งนี้ผมชั่งได้แค่ทีละครึ่งกิโลครับเพราะว่ามันตัวถาดมันเล็กครับ ผมจะเพิ่มไป เผื่อน้ำหนักให้หน่อย โอเค อ่ะครึ่งกิโล ใส่ไปปึ๊บ อีกครึ่งกิโล ครับ ครบเรียบร้อยครับ10 กิโลครับอีก1ออเดอร์ครับวันนี้10 กิโล1เจ้าครับแล้วก็1 กิโลอีก1เจ้าครับรวมเป็น11 กิโลวันนี้ไส้เดือนนะครับร้อยครับไส้เดือน10 กิโล ถุงละ1 กิโลครับนี่10 ถุง1เจ้านะครับแล้วก็แยกมาอีก1ถุงนี้อีก1เจ้าครับโอเคครับ ร้อยไป2รายการนะครับวันนี้ออเดอร์ก็คือ เบดดิ้งครับเบดดิ้ง กระสอบประมาณ20 กิโลนี้ขายอยู่100 บาทนะครับเขามาเอาไปแล้วเมื่อเช้าแล้วนี่ไอตัวไส้เดือนครับวันนี้มี2เจ้า10 กิโลกับ1 กิโลผมขายอยู่กิโลละ300 บาทนะครับตัวไส้เดือนแต่ว่าถ้าครึ่งกิโลเนี่ย จะอยู่ที่200 บาทครับ ถ้าเป็นขีดหนึ่งจะขีด50 บาทตัวขีดเนี่ยเขาไปตกปลาเนี่ยผมก็จะจับให้เป็นตัวตัวเลือกไซส์ไปเลยครับ โอเคครับประมาณนี้ครับเดี๋ยววันนี้มีอีกออเดอร์นึงครับก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับโอเคเดี๋ยวผมไปกรอกจุลินทรีย์ต่อครับวันนี้ อีกหนึ่งรายการวันนี้ครับที่ต้องส่งลูกค้าก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับนี่ครับเดี๋ยวเนี่ยผมทำมาแล้วแล้วผมมากรอกใส่ขวดนี่ขวดละ 1,500 ขวด 1,500 มิลลิลิตรนะครับ ก็ ไอเนี้ยถ้าขายปลีกอยู่ขายอยู่ที่40นะครับ3ขวด100แต่ตอนนี้ผมส่งร้านต้นไม้ก็จะมีจำนวนครับ ก็วันนี้เขาสั่งมาอยู่ที่2โหลนะครับ2โหลก็คือผมส่งเขาอยู่ที่ขวดละ20 บาทนะครับ ถ้าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับมีจำนวนเนี่ยผมเป็นราคาส่งอยู่ที่20 บาทถ้าเกิดว่าขายเองหน้าร้านเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ40 บาท3ขวด100นะครับ บอกเลยครับ เรียบร้อยครับเตรียมเรียบร้อยสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับออเดอร์วันนี้2โหลครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเตรียมออเดอร์วันนี้นะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ